การใช้สภาไปทำความชั่วให้เกิดขึ้นในแผ่นดินนั้น เราจะไปเชื่อนี่นะครับว่าเข้าหรือไม่เข้าทำหรือไม่ทำจากปากของคนที่โกหกตลอดเวลานั้น มันเชื่อไม่ได้อยู่แล้ว น้ำหน้าเนี่ยนะครับ ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีพ่อนายกสมาชิกสภา ความชิบหายที่ถัดจากนี้ไปเนี่ย คุณจะเอาอะไรมารับผิดชอบ หน้าตาอย่างคุณหรือรับผิดชอบ ถ้าคุณรับผิดชอบ คุณจะหนีไปถึงสิบเจ็ดปีอ่ะ เพราะฉะนั้นบ่อนก็จะเอา ห้างก็จะเอา โรงแรมก็จะเอา ชั่วครบวงจรจริงๆปรากฏการณ์ที่จังหวัดภูเก็ต มีคนภูเก็ตที่กล้าลุกขึ้นมาประกาศต้านไม่เอาคาสิโนอีกต่อไป มีการนัดหมายในการชุมนุมในวันเสาร์ ผมเรียนกับพี่น้องว่า ลามไปถึงที่ราชบัณฑิต ก็มีมติไม่เอาคาสิโนเชกเช่นเดียวกัน วันนี้เครือข่ายต่อต้านการพนันกว่าร้อยองค์กรก็ไปยื่นหนังสือให้กับผู้นำฝ่ายค้าน ต้านคาสิโนเชกเช่นเดียวกัน ผมเรียนกับพี่น้องว่าการบรรจุระเบียบวาระของประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้น ได้ส่งผลและมีแรงกระเพื่อมขึ้นในสังคม คนที่ผ่านในการต่อสู้กันมานั้นเนี่ยต่างก็รู้กันอย่างชัดเจนว่าชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั้น ไม่ใช่เรื่องจำนวนคนแต่เพียงแค่อย่างเดียว แต่ที่ใหญ่กว่าจำนวนคนนั่นคือความชอบธรรมและความถูกต้องความดีงามที่จะเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ต่างหากเล่าคนที่ไม่เคยผ่านการต่อสู้สื่อกระจอกกระจอกบางสำนักที่พยายามจะวิเคราะห์ว่าจุดไม่เหมือนเนี่ยนะครับ ประเทศที่มีศัตรูมาบุก และมันยอมรับสภาพเลยว่ามันสู้ไม่ได้ แล้วมันก็ไม่สู้ แล้วมันก็มอบตัว ขายตัวให้กับต่างชาติ ถ้าคนในบรรพบุรุษของเราคิดเฉกเช่นนี้ ก็ไม่เหลือประเทศไทยในวันนี้ เพราะฉะนั้นจะสู้ได้หรือไม่ได้ไม่เกี่ยว รู้อย่างเดียวว่ากูจะสู้กับมึงเนี่ยแหละ เพราะสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนั้น การพยายามอธิบาย แม้ว่าวันนี้ ผมไปออกรายการโทรทัศน์ ประธานวิปรัฐบาล โดยส่วนตัวก็รู้จัก จะยืนยันอย่างไรก็ตามว่าพรุ่งนี้ไม่เข้าสภา แต่ผมก็รู้เต็มอกเฉกเช่นเดียวกันว่า อำนาจที่แท้จริงนั้น มันอยู่ที่ใคร ตอนพรบสุดซอยผมก็ได้บอกกับเขาว่า ที่มันพังพินาศ เพราะไปลักกลับไปลักซึ่งความถูกต้องลักซึ่งความชอบธรรม วันนั้นผมยืนกราน บอกว่าอย่าได้ไปทำ ถ้าจะนิรโทษกรรม ก็ให้เฉพาะประชาชนทุกฝ่าย ไม่ต้องให้แกนนำ ไม่เกี่ยวข้องกับคดีทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ฟัง เสียงมากเสียงมาก ประชุมลากดึกดื่น ที่เขาเรียกว่าลักหลับ ผ่านวาระสาม คนก็ออกมาเต็มบ้านเต็มเมือง ท้ายที่สุด พังทั้งรัฐบาล ผมบอกเวลานั้นว่า อย่าให้ประชาชน เขาต้องไปติดคุก และนี่คือความหวังเดียวของเขา ถ้าเอาเรื่องคดีของแกนนำและคดีทุจริตคอร์รัปชันเข้าไปนั้น จะไปทำลายความหวังเดียว ของประชาชน ไม่เชื่อ มาวันนี้ เส้นประสาทส่วนจำเนี่ย เริ่มจะถูกทำลายอีกแล้ว จากลักหลับตอนตีสี่ วันนี้มันแน่ปล้นกลางแดดเลย เพราะอย่างไรก็ตามนั้น การจะใช้เสียงข้างมากลากไปนั้น และอย่างที่ผมบอกว่าเขาไม่ได้ยี่ระกับประชาชน เพราะเขาไปหยุดบรรดากลุ่มทุนได้ ไปกดในแต่ละจุด และคนก็ดันไปกลัวไอ้พวกนี้ก็ไม่รู้มันจะกลัวอะไร พวกเราที่นี่ก็ไม่กลัวใครมันทั้งคน แต่ปัญหาว่าไอ้พวกนั้นมันกลัว ผมเรียนกับพี่น้องว่า บรรดานักการเมือง เขาก็ไม่ได้มีอะไรมั่นใจเหมือนกัน การใช้สภาไปทำความชั่ว ไปใช้เสียงข้างมากลาก ความชั่ว ให้เกิดขึ้นในแผ่นดินนั้น เดี๋ยวจะไม่มีสภาให้อยู่กันอีกจำปากผมไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันพรุ่งนี้อย่างไรก็ตาม ที่ที่มีการนัดหมายกันไปนั้น อย่างไรเราก็ไป เราจะไปเชื่อเนี่ยนะครับว่าเข้าหรือไม่เข้า ทำหรือไม่ทำจากปากของคนที่โกหกตลอดเวลานั้นมันเชื่อไม่ได้อยู่แล้ว เราไปแสดงจุดยืน สู้กันทุกขั้นตอน วันนี้พี่น้องสื่อสารมวลชนบางสำนักก็ถามผมว่าแล้วจะทำยังไง ผมบอกว่าตอนนี้ก็หกสิบแล้วถ้ายี่สิบกว่าอาจจะข้ามเข้าไปในสภา แต่อย่างไรก็ตาม เราไม่มีความจำเป็น เพราะเนี่ยครับเขาเข้าสภาวันไหน แค่ประกาศนี่นะครับว่าจะเข้าในวันพรุ่งนี้ แรงกดก็ไปที่ภูเก็ต แรงกดไปที่ร้อยกว่าองค์กรเครือข่ายการพนันแรงกดไปที่ ราชบัณฑิต ผมเชื่อว่าแต่ละจังหวัดนั้น พี่น้องประชาชน ที่รู้จักผิดชอบชั่วดีนั้น เขาจะได้กล้าลุกขึ้นมา ถ้าเขารักประเทศไทย เขารักลูกรักหลาน รักอนาคตของชาติไม่มีใครที่จะนิ่งดูดายได้ ส่วนคนที่เกิดมาชีวิตมันบัดซบ นะครับบอกว่าอย่างไรก็จุดไม่ติด แล้วก็พยายามดูถูกดูแคลนกันนั้น ผมบอกกับพี่น้องว่าไม่ใช่อยู่ว่าจุดติดหรือจุดไม่ติด มันอยู่ที่ว่านี่นะครับ ว่าประชาชน อย่าว่าแต่จำนวนเท่านี้เลย ถ้าความไม่ถูกต้องคนหนึ่งคนลุกขึ้นมาต่อต้านก็ต้องรับฟังเขาเฉกเช่นเดียวกัน ผมพยายามเนี่ยนะครับบอกว่าการต่อสู้กับเจ้าเล่ห์เพทุบายนั้น ถ้าเขาตรงไปตรงมา เนื่องจากไม่ได้เป็นนโยบายที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งมา จะต้องกลับไปทำประชามติ มันก็ไม่กล้าที่จะทำประชามติอ้างว่ากฎหมายยังไม่แล้วเสร็จ ประธานวิปรัฐบาลพยายามอธิบายกับผมว่า ตามกระบวนการของสภา ไม่ว่าสภาผู้แทนราษฎรชั้นคณะกรรมาธิการ วาระสองวาระสามวุฒิสภา สองปีกว่าจะได้สร้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมบอกว่าถ้ามันนานขนาดนั้น แล้วมันจะรีบไปหาอะไรอะ วันนี้เนี่ยนะครับ ไอ้คนที่ไปเร่งเรื่องนี้มันร้อนอะไรนักหนา เพราะว่าวันพฤหัสหน้า ตรงกับวันที่สิบนั้น แพทยสภา โดยประธานอนุ จะแถลงรายงานผลการสอบสวน เรื่องกรณีชั้นสิบสี่ จรรยาบรรณแพทย์ทั้งโรงพยาบาลราชทัณฑ์ และโรงพยาบาลตำรวจ และถ้าชั้นอนุ ซึ่งมีการสอบสวน จนเป็นที่แล้วเสร็จ พบว่าการป่วยตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนั้น ไม่ได้ป่วยขั้นวิกฤต ทีนี้แหละครับใครจะวิกฤตกันบ้างผมจึงบอกให้ เพราะฉะนั้นอาการร้อนรน ลุกลี้ลุกลน ต้องเร่ง แต่เขาหารู้ไหมว่า ถ้าชั้นสิบสี่ จะต้องกลับเข้าไปในคุก หรือจะต้องหลบลี้หนีภัยกันอีกรอบหนึ่ง แน่นอนที่สุด บรรดาพรรคร่วมรัฐบาล ก็ต้องคิดมากเป็นธรรมดาว่า พร้อมจะไปตายกับคนที่มันตายทางการเมืองไปแล้วหรือไม่ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า พี่น้องที่ติดตามฟังการถ่ายทอด และยังคิดว่าธุระไม่ใช่ ให้พี่น้องคิดถึงในอดีตว่า ไอ้คิดกันแบบนี้แหละครับ ที่เราเสียกรุงกันสองครั้ง จนกระทั่งเนี่ยนะครับ ประวัติศาสตร์ได้อธิบายว่า กรุงศรีอยุธยาจะไม่แพ้ถ้าคนกรุงศรีอยุธยาไม่เปิดประตูให้กับพม่าเข้ามาเผาเมือง วันนี้ในสังคมเราก็เช่นเดียวกัน ความมักง่าย และคิดว่านี่คือรายได้เข้าประเทศ ทั้งที่จริงมันคือความบรรลัยเข้าประเทศ คืนนี้ตอนตีสามเนี่ย แทนที่ว่ารัฐบาลวางแผนจะรับมือกัน สหรัฐ ประธานาธิบดีทรัมป์ จะเพิ่มภาษีเนี่ย จากร้อยละสามจะไปร้อยละสิบห้าหรือจะมากกว่านั้น ไอ้นั่นแหละคือหายนะ แต่ของเราไม่เกี่ยว แผ่นดินไหวตึกถล่มไม่เกี่ยวกูจะทำบ่อนอย่างเดียว มึงจะบ้ากันยังไง สมัยผมเป็นผู้แทนราษฎรบรรดาพรรคพวก ไปเล่นบอลเนี่ยนะครับ ที่ฟังเนี่ยนะครับสามเหลี่ยมทองคำแผ่นดินไหวแต่ว่าไม่รุนแรงแบบนี้ มาเล่าให้ฟัง ผมก็บอกว่าถ้าตึกทับตายเนี่ย จะอ่านประวัติงานศพว่ายังไงนะ เพราะ นะครับสถานที่เหล่านั้น มันเป็นเรื่องยากที่จะอธิบาย แต่วันนี้ผมเรียนกับพี่น้องว่า เรื่องการพนันออนไลน์นั้น มันเป็นของตาย วันนี้ก็ปล่อยให้เล่นกันทั้งบ้านทั้งเมือง หน่วยงานที่มีความรับผิดชอบ นั่งเงียบสนิท นั่งนิ่งตำแหน่งไม่สั่นไหว เพราะทุกอย่างลงตัวเป็นที่เรียบร้อย ถ้าจะมีการปรับแก้ ก็แค่เป็นกฎกระทรวง แต่ที่ต้องเอาให้ได้ คือ Entertainment Complex ซึ่งเอาบ่อนคาสิโน ซึ่งพยายามจะพูดว่า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่รายได้มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญ คนเราเวลาชั่วนี่มันชั่วสมบูรณ์แบบที่ผมบอก ที่แปลงการท่าเรือนั้นเนี่ย ไอ้บรรดาเนี่ยนะครับ นักอสังหาริมทรัพย์ บรรดานักการเมืองบางคน เห็นอย่างก็เห็นเนี่ยนะครับ เห็นอย่างก็เห็นมะม่วงเบา น้ำลายไหล อยากได้ แต่มันเป็นที่หลวง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการออกแบบวางแผนนั้น มันไม่ใช่เฉพาะคิดเรื่องบ่อนมันอยากจะทำห้างอยู่แล้ว มันอยากจะทำโรงแรมอยู่แล้วมันอยากจะทำศูนย์ประชุมอยู่แล้ว ที่ยาวเป็นกิโลหาได้ที่ไหนในกรุงเทพมหานครที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะฉะนั้นบ่อนก็จะเอา ห้างก็จะเอาโรงแรมก็จะเอา ชั่วครบวงจรจริงๆ ส่วนต่างจังหวัด ก็มีแนวความคิดที่ไม่ได้แตกต่างกัน นี่ภูเก็ตเป็นพื้นที่ที่เขาจะสร้างชาวบ้านลุกขึ้นมาแล้วนี่ เชียงใหม่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรหรือไง ถึงที่สุดเนี่ยนะครับ จะพวกเขาได้ไงเลือกตั้งผู้แทนแพ้ราบคาบเหมือนกัน ต่อไปใครจะไปเที่ยวเอา ฝุ่นก็เยอะอยู่แล้ว ได้บ่อนแถมไม่ มาเฟียเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วบ้านเมืองมันจะอยู่กันยังไง ผมเรียนกับพี่น้องว่า แต่ละจังหวัดที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนั้น และแม้กระทั่งจังหวัดที่ไม่ใช่เป้าหมาย ถ้าเราเป็นคนไทยมีความรักชาติบ้านเมืองจริงนั้น เราต้องกล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อต้าน บางคนชีวิตอาจจะอยู่อีกไม่กี่วัน แต่ประเทศและคนรุ่นลูกรุ่นหลานเรามันอยู่ชั่วกับชั่วกันเราจงคิดถึงเขาไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวของเรา น้ำหน้าเนี่ยนะครับตั้งแต่นายกรัฐมนตรีพ่อนายก สมาชิกสภา คุณจะมีชีวิตกันอีกกี่วันล่ะ แต่ความชิบหายที่ถัดจากนี้ไปเนี่ย คุณจะเอาอะไรมารับผิดชอบ กับความเสียหายของชาติบ้านเมือง หน้าตาอย่างคุณหรือรับผิดชอบถ้าคุณเป็นรับผิดชอบคุณจะหนีไปถึงสิบเจ็ดปีอะ เราจะปรับทุกวิธีการ เพื่อเท่าทันและสู้ไกพวกกันล่อนพวกนี้ให้ได้พี่น้องที่รักหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่าถ้าเราไม่ข้ามพ้น เราไม่เปิดประตูกว้าง ตอนผมกับพี่นกเขาเนี่ยครับทำคณะหลอมรวมเนี่ยนะครับ เราบอกว่าเราเปิดประตูทุกบาน ไม่ปิดกั้นใคร เพื่ออะไรครับ ลำพังเรา สู้เต็มที่อยู่แล้วเป็นที่เข้าใจ แต่ทุกคนที่จะเข้ามาร่วมสู้ เราจะต้องไม่มีอะไรไปขวางกั้นทางความรู้สึก เราอยู่ในฐานะประชาชนผู้ถูกหลอกจากทุกภาคฝ่ายมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นหน้าที่ของประชาชนจะต้องรักกันเพื่อรักษาไว้ซึ่งชาติบ้านเมืองของเราพี่น้องที่เราทั้งหลาย นี่คือแก่นแท้ ผมไม่เคยผ่านว่าบ้าต้องไปถือตำแหน่งแห่งหนอะไรสมมุติทั้งนั้น มันเปลือกทั้งนั้น เข้าห้องน้ำอาบน้ำเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่ายศไหนก็ตาม เพียงแต่ว่า เรากำลังทำหน้าที่อะไร เพราะฉะนั้นภารกิจอันนี้ จึงเป็นเรื่องที่ยากลำบาก แต่ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่สู้ไม่ได้ เราอย่างไรก็สู้กับมันได้เราจะไม่แพ้ ถ้าเรายังไม่ยอมแพ้และมันยังไม่ชนะถ้าเรายังไม่ยอมแพ้เฉกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย วันพรุ่งนี้พี่น้องประชาชนที่ฟังการถ่ายทอด และพี่น้องที่มีความเชี่ยวชาญ เรื่องโซเชียลมีเดีย ได้ช่วยกระจรกระจายกันไป เพราะการพนันที่ผมบอกนั้น คือการทำลายความมั่นคง กาสิโนคือการทำลายความมั่นคง พนันออนไลน์คือการทำลายความมั่นคง ความมั่นคงคืออะไรครับคือชาติ คือศาสนาคือพระมหากษัตริย์และประชาชน คนที่มีหน้าที่ ถ้าคุณไม่ทำหน้าที่ คุณก็ไม่ควรจะมีหน้าที่อีกต่อไปครับพี่น้องหลาย ชะเง้อเสพสุขไม่รับผิดชอบ ในหน้าที่ข้างหน้า วันนี้อย่างที่ผมบอกว่า ทุกองค์กรถ้าทำหน้าที่ ไม่ดึงเวลาให้บ้านเมืองเกิดความเสียหาย ไม่ว่าแพทยสภาในวันที่สิบ ไม่ว่าจะเป็นปปช ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอื่นใด แม้กระทั่งศาลสถิตยุติธรรม ซึ่งเนี่ยนะครับมีคนไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษา คำพิพากษาจะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป เพราะฉะนั้น ในแต่ละเรื่องถ้าคนทำหน้าที่ บ้านเมืองเราไม่เดินมาถึงจุดนี้ เราเดินมาถึงจุด วันไหนอยากจะแบ่งสมบัติกับต่างชาติห้าสิบห้าสิบ อย่างกับสมบัติในบ้านมัน อยากจะให้แผ่นดินเก้าสิบเก้าปี อยากจะทำแลนด์บริดจ์ซุกที่แถมที่เก้าสิบเก้าปีสามแสนไร่ มันทำได้ อยากจะทำลายระบบเงินตรา สร้างเงินตราเป็นของตัวเองขึ้นมา ทำได้อะ เพราะฉะนั้นในท่ามกลางที่ประชาชนอ่อนแอ เขาคิดว่าทุกสิ่งทำได้ทั้งนั้น ทำแล้วก็ไม่มีใครยืนขวางนี่ แล้วไง ท้าทายประชาชนอยู่เรื่อย ผมเรียนกับพี่น้องว่า สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าประชาชนลุกขึ้นมาต่อสู้ ลุกขึ้นมายืนขวาง เราจะเนี่ยนะครับจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็รู้ แต่อย่างน้อยที่สุด เราได้อธิบายกับตัวเองได้แล้ว เราได้ทำอย่างถึงที่สุดแล้ว แต่คนที่น่าละอาย คือคนที่ไม่ทำอะไรเลยแต่ก็พลอยอาศัยในแผ่นดินนี้เหมือนกัน คนที่คอยแต่เก็บเกี่ยว รอสถานการณ์ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นภาระหน้าที่ วันพรุ่งนี้ ประธานสภาผู้แทนราษฎร แม้ว่าประธานวิปรัฐบาลจะยืนยันกับผมผ่านรายการโทรทัศน์ว่า จะไม่บรรจุแต่ผมไม่เชื่อ เพราะอย่างไรก็ตาม แม้ว่าเราจะไปขัดขวาง จะไปจับมืออะไรกันไม่ได้ แต่เราไปส่งเสียง ไปสะท้อน ไปร่วมปลุกประชาชนอีกหลากหลายจังหวัด ให้เห็นถึงภัยจากการสร้างคาสิโนอันนี้ และการพนันออนไลน์ และวาดหวังว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่ว่าพรรคฝ่ายค้าน พรรครัฐบาล เขาจะได้ยินประชาชน ถ้าการเป็นนักการเมือง เป็นผู้แทนราษฎร และไม่ได้ยินเสียงราษฎรคุณก็ไม่ควรจะเป็นผู้แทนราษฎรอีกต่อไป เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เราทั้งหลาย วันพรุ่งนี้ที่บรรดาแกนนำ เขาได้นัดหมายกับพี่น้อง แปดโมงเช้าเราก็เจอกันที่นี่ พี่น้องมาสายมาเลทกันบ้างเอาเป็นว่า มาตั้งหลักกันก่อน เก้าโมงก็ขับเคลื่อนกันไปแต่มากันก่อน ผมเรียนกับพี่น้องว่า อย่างที่ผมบอกอย่างที่พี่ปองหลายคนได้บอกปรับวิธี ให้เท่าทัน พี่น้องต้องรู้ว่าอะไรก็แล้วแต่นั้น เรากำลังจะสู้กับคนกันล่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราทำหน้าที่คือเปิดประตูจิตใจกว้างขวางตามที่ผมบอก ถ้าเราคับแคบเมื่อไหร่ ใจเราเล็กเท่ากับขามดเหมือนแก่พวกนั้นมัน เราไม่มีวันชนะโดยเด็ดขาด แต่ถ้าเราใจใหญ่เอาประเทศเป็นเป้าหมาย เราจะชนะในศึกนี้นะครับแม้ว่าจะได้รับการดูถูกดูแคลนอย่างไรก็ตามแต่ปลายทางนั้น ความต้องการ และการกระทำของพวกเรานั้น จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองสืบไปครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้พี่น้องลองดูเถอะครับ ว่าแผ่นดินนี้เกิดอะไรขึ้น อาคารสูง ทางด่วน และการก่อสร้างต่างๆได้เหล็กที่ไม่มีคุณภาพ แต่เงินจ่ายเต็ม หน่วยงานทำหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องการใช้เงินของแผ่นดิน ซื้อพรมผืนละแสน เก้าอี้ตัวละเกือบแสนโต๊ะละเป็นแสนฝักบัว ซึ่งมันไม่รู้มันควรจะอาบน้ำที่บ้านหรืออาบน้ำที่ทำงาน ความจริงควรจะเป็นแบบอย่าง ว่านะครับการไปตรวจเงินแผ่นดินนั้น คนที่ไปตรวจต้องไม่มีความฟุ้งเฟ้อใดๆคุณนั่งเก้าอี้ตัวละแสนคุณจะเป็นเทวดาหรือยังไงอ่ะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นพอกระบวนแบบนี้มันก็ทำเอากันหมด เครื่องหนังก็ต้องมาจากอิตาลี ทั้งที่มันก็มาจากบ้านนอกเหมือนกับเรานั่นแหละ สร้างอาคารพี่น้องที่รักทั้งหลาย ถ้าพนักงานเนี่ยนะครับอาคาร สองพัน ล้าน ถ้าพนักงานทำงานอยู่อาคารนั้นห้าร้อย ก็เฉลี่ยว่าคนหนึ่งคิดค่าทำงานเนี่ยนะครับสี่ล้านบาทต่อคน เพื่ออะไร บ้านเมืองเราเสียเงินกับประเภทอย่างนี้เต็มกันไปหมด การจัดซื้อจัดจ้าง ก็ได้ของที่ไม่มีคุณภาพ เราดูถนนต่างประเทศเนี่ยนะครับ เหล็กนี่นะครับโอ้โหเห็นแล้วเนี่ย ชาตินี้ยังไงถนนก็ไม่พัง ของเราเห็นว่าพรุ่งนี้มันจะรอดมันจะผ่านไปได้ ทั้งที่นะครับเราก็เป็นคนเหมือนกันกับเขา แต่เพราะการเมืองการปกครองเราที่มันไม่แข็งแรงไง การปราบปรามคอร์รัปชันที่มันไม่มีความแข็งแรง บ้านเมืองก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจุดประกายเรื่องกาสิโนการพนันออนไลน์ นำไปสู่การชำระล้างแผ่นดินทำให้ประเทศไทยเป็นสีขาวนี่จะเป็นภารกิจของพวกเราทุกคนกราบขอบพระคุณมากครับพรุ่งนี้พบกันครับพี่น้องครับ